ลิลลี่เหงียนนะครับ วันนี้ไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ขอให้นะฮะประสานงานตำรวจสากลนะฮะหรือว่า อินเตอร์โพล นะครับในการออกหมายแดงนะครับในการที่จะให้ทางตำรวจสากลเนี่ยนะครับไปตามจับเอิร์กเลเดอเรอร์นะครับผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชนและคดีพรบคอมพิวเตอร์นะครับกลับมารับผิดกลับมาถูกลงโทษในประเทศไทยนะครับ ก็ไล่มาไล่เรียงมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับนำทีมโดยทางคุณอี้แทนคุณนะครับผู้สมัครสสนะฮะนักการเมืองนะครับได้พาทางคุณลิลลี่เหงียนนะฮะแล้วก็ทางผู้เสียหายที่ถูกทางนายเอิร์กเลเดอเรอร์เนี่ยนะครับหรือนายองอาจเนี่ยนะครับ ฉ้อโกงนะโกงเงินไปแล้วก็หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ตอนเที่ยงก็มาในรายการโหนกระแสนะครับถ้าใครได้ดูในส่วนของโหนกระแสวันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะเอาประเด็นแรกก่อนนะฮะโอ้โหต้อง ศึกษาโมเดลธุรกิจของทางเอิร์กเลเดอเรอร์เลยนะฮะว่าต้องแกะรอยแกะสูตรสำเร็จออกมานะครับ ว่าทำไมถึงโกงคนอื่นได้เป็นหลักร้อยล้านนะเป็นหลักสิบล้านร้อยล้านเลยนะ ประการแรกนะฮะที่แกะสูตรสำเร็จเนี่ยนะฮะ ผมมักจะพูดเสมอว่าสูตรสำเร็จมันจะมีอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า สูตรประมาณนี้ฮะไม่หนีกันมากนะครับใครที่นะฮะ ใช้รูปแบบลักษณะนี้นะก็สามารถโกงทางคนอื่นได้เยอะนะฮะต้องบอกว่าคนที่จะโกงคนอื่นได้เนี่ยไม่ใช่คนโง่นะครับ คนที่โง่คนไม่มีสมองเนี่ยไปโกงคนอื่นไม่ได้นะฮะคนที่สามารถโกงคนอื่นได้เนี่ยแล้วหลากหลายสิบล้านหลายร้อยล้านเนี่ยคือคนที่ฉลาดมากนะครับแต่ว่าใช้ความฉลาดของตัวเองเนี่ยไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะไปในทางที่ผิดนะครับ อ่ะนะฮะ ประการแรกนะฮะคนที่โกงเงินคนอื่นนะไม่มีใครพูดคำหยาบนะพูดเพราะทุกคนเลยสังเกตดูให้ดีนะ พูดเพราะทุกคนพูดครับพูดนู่นพูดนี่พูดจาหวานล้อมนะจากที่ทนายเจทำคดีเกี่ยวกับเรื่องฉ้อโกงมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่มีโจรที่โกงเงินคนอื่นพูดจาหยาบคายเลยพูดเพราะพูดน่าฟังพูดโน้มน้าวใจทุกคนได้ได้ทุกคนเลยเหมือนกันหมดเลยนะฮะสังเกตดูดีๆนะเพราะว่าถ้าเขา พูดไม่เพราะเนี่ยจะพูดให้คนหลงเชื่อได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับอ่านะฮะต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะครับอย่างทนายเจเนี่ยไปโกงคนอื่นก็คงจะยากนะเพราะว่าพูดจากระโชกโคกฮากนะเออนะฮะพูดจาผงผางตรงไปตรงมานะอย่างเงี้ยเนี่ยไปหลอกใครยากนะครับเออแต่ว่าก็อย่างว่านะคนเรามันก็ชอบยาหวานน่ะมากกว่ายาขมถูกไหมอ่ะเออมันก็เลยโดนหลอกไงนะ ประการต่อมานะฮะ กินหรูอยู่สบายนะเออมีแบรนด์เนมมีรถสปอร์ตนะเออนะทำธุรกิจดีนะเห็นไหมนะ คนที่ดูรวยไม่ใช่หมายความว่าเขาจะโกงทุกคนนะ คนรวยที่โตมาด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ได้เป็นคนคดโกงใครก็มีเยอะนะอืมนะแต่ลำพังที่ไอ้พวกรวยไม่จริงเนี่ยแต่ถามว่าเราจะไปแยกยังไงอะระหว่างคนรวยจริงกับรวยเก๊อะมันก็แยกยากถูกไหมแต่ว่า ก็ควรจะใช้วิจารณญาณนะอ่านะส่วนตัวนะครับประการต่อมานะฮะ เสนอผลกำไรนะชักชวนลงทุนแล้วก็เสนอผลกำไรที่มันดูเว่อร์เวอร์นะ ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยถามว่ามีบางธุรกิจที่สามารถให้ได้ไหมก็มีนะแต่ไอ้ลำพังที่แบบหูย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะโอ้นะ สถาบันการเงินให้ปีหนึ่งเท่าไหร่อ่ะใช่ไหมคิดดอกเบี้ยก็ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะอะไรที่มันเกินที่ดอกเบี้ยที่สถาบันการเงินให้ได้เนี่ย พึงระลึกเอาไว้เสมอนะว่ามีโอกาสที่จะโดนโกงนะแล้วไม่ใช่ญาติโกโหติกากันด้วยนะอืมอย่าไปเชื่อคนอื่นเยอะนะบางทีญาติกันเองแม่งยังโกงกันเลยพี่น้องยังโกงกันแล้วอันนี้ไม่ใช่ญาติเรานะไม่ใช่เพื่อนสนิทมิตรสหายนะเออนะต้องตั้งข้อควรระวังนะหลักๆก็มีประมาณนี้แหละสามข้อนะไอ้ข้อที่อื่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเอ่อ เสริมเข้ามานะอย่างเห็นบางคนที่ผมเคยถาม คนที่ถูกโกงนะเขาบอกว่าเป็นคนธรรมะธรรมโม <laughs> คนธรรมะธรรมโมเนี่ยนะเออถือศีลเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะเออก็ก็ไปเจอกันที่สถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็โกงกันก็มีนะอันนี้ทนายเจก็เคยเจอมานะฮะเออแล้วก็เป็นคนใกล้ตัวนะก็บางทีก็มีเยอะนะ อ่ะ ถัดจากเรื่องของดูลักษณะของการโกงแล้วเนี่ยนะฮะ โกงไปแล้วประการต่อมาเนี่ยโอเคว่าได้มีการแจ้งข้อหาแล้วมีการออกหมายจับแล้วนะฮะ ต่อให้จับมาได้แต่เงินเนี่ยจะเหลือหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะเพราะว่าบางทีเนี่ย อาจจะได้แค่ตัวจำเลยมานะแล้วก็เงินไม่เหลือนะฮะอืมเงินไม่เหลือนะเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเก่งเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุนะฮะ การเล่นแร่แปรธาตุไป ถือครองให้นอมินีคนอื่นถือครองหรือบางทีอาจจะแปรรูปไปเป็นคริปโตเคอเรนซีแล้วออกต่างประเทศไปแล้วก็ได้นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่จะไปจุดนั้นเนี่ยในการยึดทรัพย์ฟอกเงินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยปราบปราม อาชญากรรมที่ทางการเงินเนี่ยให้จับตัวออกมาให้ได้ก่อนนะก็วันนี้ก็เร่งประสานทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ออกหมายแดงไปยังอินเตอร์โพลนะฮะตำรวจสากลนะในการที่จะตามจับตัวมาประเทศไทยให้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปว่ากันตามกระบวนการนะอ่านะแต่ว่าก็ฝากเอาไว้นะฮะถ้า ใครที่ไม่อยากให้ตัวเองต้องตกเป็นเหยื่อของการฉ้อโกงนะเพราะว่าเวลาตกเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยโอกาสได้เงินคืนเนี่ยมันน้อยนะเงินอยู่ในกระเป๋าของตัวเองแท้ๆอย่าเอาออกไปให้คนอื่นง่ายๆนะอืมนะคนเรานะ บางทีเนี่ย บางคนเนี่ยน่าสงสารนะครับโดนหลอกไปหมดตัวมาถึงทนายเนี่ยบอกว่าหมดตัวแล้วครับทนายไม่มีเงินจ้างทนายอันนี้ผมก็เจอมาเยอะเหมือนกันนะเหลือเผื่อใจเอาไว้บ้างนะเออเวลารักใครรักให้เผื่อใจเอาไว้บ้างนะเวลาโดนโกงก็เหมือนกันให้เหลือเงินไว้เผื่อกินข้าวเผื่อฉุกเฉินเอาไว้บ้างนะอย่าไปลงหมดนะไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีอุบายมีกุศโลบายนะว่าถ้าอยากได้เงินคืนก็ต้องจ่ายมาเพิ่มเห็นไหมก่อนไอ้เอิร์กนี่มาก่อนที่ call center จะมาอีกนะเห็นไหมถ้าอยากได้เงินก้อนแรกคือถ้าเอาเงินก้อนหลังมาโปะใช่ไหมเออโปะแล้วโปะอีกนะดินพอกหางหมูแล้วก็โดนกันเยอะเลยนะฮะเอาล่ะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ